สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับในตอนนี้จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมกับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับซึ่งอาจารย์แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันในที่นี้จะเป็นส่วนที่1นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในส่วนนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตอนที่ 12.1 นะครับนั่นก็คือแนวคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับและในตอนที่ 12.2 จะเป็นประเภทของนวัตกรรมกับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับซึ่งในที่นี้อาจารย์นำนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการเรียนรู้ภาษาไทยมาให้ดูถึง 7 นวัตกรรมด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตอนที่ 12.1 เลยนะครับในเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ในที่นี้เนี่ยต้องมาดูในเรื่องของความหมายและความสำคัญกันก่อนนะครับว่านวัตกรรมกับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราจำเป็นต้องศึกษาควบคู่ไปกับคำว่าเทคโนโลยีด้วยเพราะสองคำนี้มีคำที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับนวัตกรรมเป็นการนำแนวคิดการปฏิบัติหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับมาใช้ จาก ในการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งใหม่โดยสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ดัดแปลงมาจากของเดิมหรือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่จริงๆก็ได้นะครับเมื่อนำนวัตกรรมเหล่านั้นมาใช้กับการจัดการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็จะเรียกนวัตกรรมตรงนั้นว่าเป็นนวัตกรรมในเรื่องนั้นๆในที่นี้เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่นำนวัตกรรมต่างๆนะครับจากภาคอุตสาหกรรมเองก็ดีภาคเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เองก็ดีเนี่ยมาใช้กับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคำที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยกันนั่นก็คือคำว่าเทคโนโลยีนะครับ เมื่อนำเอานวัตกรรมมาใช้จนเป็นที่แพร่หลายแล้วเนี่ยแล้วก็เกิดการยอมรับแล้วเราเรียกสิ่งที่นำมาใช้จนเป็นวิถีปฏิบัตินั้นว่าเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจึงเป็นการประยุกต์เทคนิควิธีการแนวความคิดต่างๆนะครับไปจนตลอดจนถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่นำมาใช้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้เพราะฉะนั้นเมื่อนำนวัตกรรมมาใช้จนเป็นที่แพร่หลายจึงเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นเทคโนโลยีซึ่งในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยเองก็ดีหรือว่าในวิชาต่างๆในระดับต่างๆนะครับก็มีนวัตกรรมที่เคยเป็นนวัตกรรมในอดีตปัจจุบันได้กลายเป็นเทคโนโลยีแล้วก็มีเยอะมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราดูในส่วนของความแตกต่างระหว่างเทคโนโลยีกับนวัตกรรมนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นวัสดุอุปกรณ์ วิธีการ แล้วก็ในเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไปจนถึงหลักการในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรามองในถึงที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยนั่นก็คือเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ได้เป็นการแพร่หลาย หรือว่ายังไม่ได้มีการใช้งานในการเรียนการสอนทั่วไปนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีความจริงเสมือน เทคโนโลยีความจริงเสริม พอดแคสต์ สื่อสังคม สมาร์ทโฟน แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีกับนวัตกรรมที่นำมาใช้กับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยจึงมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของความใหม่ความเก่าเป็นหลักเป็นสำคัญนะครับ ในเรื่องของขอบเขตการนำไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมก็มีลักษณะเดียวกันนั่นก็คือใช้ในเรื่องของการบริหารงานวิชาการ ใช้ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการวัดประเมินผล ไม่ว่าจะเป็นในด้านของพุทธิพิสัยเอง จิตพิสัยหรือว่าทักษะพิสัยก็ตามนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็เหมือนกันนะครับ คนที่จะใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยมี 2 กลุ่มเท่านั้นเอง นั่นก็คือผู้สอนและก็ผู้เรียนนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะมีการใช้งาน อยากให้ดูความต่างระหว่าง 2 คำนี้นะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีเนี่ยจะมีการใช้งานที่กว้างขวาง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นนวัตกรรมเนี่ยการใช้ยังคงจำกัดวงในเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มนำร่องนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีการแพร่หลาย จะมีเฉพาะในบางกลุ่มที่มีการใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยในบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของนวัตกรรมกับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ก็แบ่งออกเป็นในส่วนของผู้สอนและก็ผู้เรียนนะครับ ในส่วนของผู้สอนเองเนี่ยการมีนวัตกรรมใหม่ๆมาก็จะทำให้ผู้สอนมีความมั่นใจในการสอนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น มีเครื่องมือมีเทคนิควิธีการอุปกรณ์ใหม่ๆมา ให้นักเรียนของเราได้รับความรู้ด้วยได้สนุกสนานด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเนื้อหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ที่เน้นเรื่องของการใช้เสียงในการถ่ายทอดความรู้ ในเรื่องของ YouTube นะครับที่เน้นในเรื่องของการใช้คลิปวิดีโอก็ตาม ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ในส่วนของที่เป็นในเรื่องของการมีเนื้อหาที่ทันสมัยจะเห็นได้ว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็จะทำให้เรามีความรู้ที่อยู่ทั่วโลก แล้วก็มีความรู้ที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลามากขึ้นนะครับ ในส่วนของการมีการต่อยอดความรู้ต่างๆ ในเรื่องของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่า PLC นะครับ ก็จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกัน เช่น รวมกลุ่มกันใน Facebook ใน LINE กลุ่ม หรือว่าใน TikTok เองก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของผู้เรียนนะครับก็มีความสำคัญนั่นก็คือในเรื่องของการเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น ทั้งในเรื่องของการเข้าถึงที่อยู่นอกห้องเรียนนะครับ ในตอนเย็นหรือว่าในตอนที่สะดวกก็สามารถที่จะเข้าห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับ ในเรื่องของการเป็นช่องทางในการมีความรู้ที่หลากหลาย การสนับสนุนการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเพื่อนในชั้นเรียน หรือว่าเพื่อนที่อยู่นอกชั้นเรียนนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสนับสนุนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นั่นก็คือเรียนได้ตามความสนใจ ความถนัด แล้วก็ความสามารถของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของนวัตกรรมกับการจัดการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 4 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียน ในเรื่องของการจัดการงานวิชาการ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาผู้สอน และก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งในส่วนของการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องมือในการสอน ใช้เป็นแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ เช่น เป็นความรู้เสริมที่ผู้สอนมีให้กับผู้เรียนนอกห้องเรียนเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถจะ search หาจาก Google หรือว่าจาก YouTube หรือว่าจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าสอบถามจาก พี่ปัญญาประดิษฐ์ก็ได้พี่ AI อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เราได้รับความรู้มากขึ้น เป็นช่องทางในการสร้างปฏิสัมพันธ์ เช่น การติดต่อผ่าน LINE ผ่าน Facebook อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ กับเพื่อนที่อยู่นอกชั้นเรียนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินผลได้ด้วยนะครับ เช่น ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ในการ ประเมินผลการเรียนภาษาอังกฤษภาษาไทยของเรา ภาษาอังกฤษ หรือว่าในวิชาต่างๆก็ได้ ในที่นี้เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันหลายตัวเลยนะครับ ที่ฝึกทักษะการเขียนภาษาไทยก็มีสำหรับเด็กอนุบาลนะครับ ฝึกทักษะการอ่าน หรือว่าฝึกทักษะการพูดภาษาไทยก็ได้นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนนะครับ เราอิงตามหลักของ Bloom Taxonomy นะครับ นั่นก็คือมีด้านของพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย จิตตพิสัย แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าดูในพีระมิดที่เป็นเรื่องของ Bloom Taxonomy นะครับ เราก็จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นเราเรียกว่า Bloom ใหม่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในขั้นสูงสุด จากที่เป็นการประเมินค่าก็กลายเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่ก็ยังคงยึดหลักในการประเมินโดยใช้นวัตกรรมต่างๆนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับ ตัวอย่างเช่น นวัตกรรมต่างๆนะครับ ที่นำมาใช้ในการสนับสนุนการประเมินตาม Bloom Taxonomy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพุทธิพิสัยในด้านต่างๆนะครับ จะเป็นความรู้ความจำความเข้าใจ ไปจนถึงขั้นสูงสุดก็คือความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่สนับสนุนในการจัดการเรียนรู้ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับในเรื่องของการพัฒนาด้านทักษะพิสัยนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการที่เราจะใช้ การประชุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ VR AR หรือว่า MR นะครับในการที่เราจะสร้างสภาพแวดล้อมให้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาด้านทักษะต่างๆ ได้ มีในเรื่องของการใช้สถานการณ์จำลอง หรือว่าโลกเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของจิตพิสัยก็เช่นเดียวกันนะครับ มีเทป มีพอดแคสต์ที่เป็นรายการธรรมะ มีรายการที่ผ่าน YouTube นะครับที่สามารถที่จะให้เราฟังความรู้แล้วก็สาระดีๆ เกี่ยวกับธรรมะได้เช่นเดียวกัน ในที่นี้เนี่ยมีในทุกๆศาสนาเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการพัฒนาด้านภาษาไทยได้นะครับ ใช้ในการที่จะให้เห็นถึงความตระหนักของการเรียนภาษาไทยก็ทำได้นะครับ ในเรื่องของการจัดการงานวิชาการนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการดูในเรื่องของระบบรายงานการจัดการเรียนการสอน ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ในเรื่องของการใช้สื่อสังคม หรือว่าเครือข่ายสังคมเนี่ยในการสื่อสารความรู้หรือว่าข้อมูลต่างๆ ของโรงเรียนก็ได้นะครับ ในเรื่องของการพัฒนาผู้สอนแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาตัวครูเอง ตัวบุคลากรทางการศึกษาเอง การตั้งชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่า PLC นะครับ แล้วก็การเผยแพร่หรือว่าการนำความรู้ไปใช้ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ